โดโมโดโม สวัสดีครับ NOINORA เค มื้อนี้ครับผมสิมา ดัดต้นไม้ครับ ต้นไม้ดัดบอนไซผมนะครับเนาะ ที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ ที่ผมได้เลี้ยงไว้ครับ ได้ดูแลไว้ ต้นนี้ก็คือ ผมก็ได้ปลูกมันมาเกือบหลายเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ 7-8 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งว่ามันสิดัดไปทรงใดนะครับ ผมสิมีลวดนะครับเนาะ ก็เป็นงานอดิเรกหรือว่าแบบสิ่งที่เวลาว่างของผมนะ ผมสิมักเบิ่งต้นไม้นะครับเนาะ อายุก็ขึ้นหลัก 3 แล้ว มันก็หาแนวแบบจั่งใดล่ะครับ เปลี่ยนแนวครับ เปลี่ยนแนว สมัยแต่กี้ก็สิกินเหล้ากินยาแหน่นะครับเนาะ อันนี้มาเปลี่ยนแนวเป็นเบิ่งต้นไม้ครับ ดูแลต้นไม้แทนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเบิ่งเลยครับว่ามันสิจัดเป็นทรงใดได้แน่นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับเนาะ สำหรับผมก็มีหลายต้นอยู่ครับ ผมพยายามแบบให้มันออกมาได้ดีที่สุดนะครับเนาะ ตรงนี้มันก็เริ่มงออยู่ครับ ผมสิเอาง่าใดก่อนนะครับเนาะ ต้องเช็คง่าก่อนครับ ว่าผมสิปักลงข้างล่างไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่ามันสิช่วยให้ต้นไม้เราแข็งแรงครับ ตัดทรงครับ ผมสิตัดทรงแบบนี้แหละครับ แบบสี่แฉกพอครับ เพราะว่าสิเอาทรงใดล่ะ ทรงตามที่เรามักล่ะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกเราเลี้ยงไว้นะครับเนาะ ที่เราเบิ่งไว้ อันนี้ก็สิเป็นมักไผมักมันครับผม <laughs> เวลาว่างนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ญี่ปุ่นครับ ก็ 4 ทุ่มสิ 5 ทุ่มแล้วครับ วิสกี้ก็ตอนนี้ก็นอนอยู่ครับ ลูกก็นอนอยู่ครับ ผมก็สิได้ ซุมนี้ก็ต้องเอามันออกเลยครับ เพราะว่าบ่จำเป็นครับ เราต้องการเอากิ่งที่เรามักครับ อันไหนที่มันบ่จำเป็นเอาออกเลยครับ เปลืองสารอาหารครับ อันนี้ผมดูแล ทุกมื้อเลยนะครับเนาะเช้าแลงครับ เบิ่งครับไปเบิ่งครับ ผมสิดัดออกมาให้มันเป็น ทรง แบบ ตามใจครับสมัยโบราณครับ เอาทรงที่เรามักครับตรงนี้ต้องแหงนขึ้นฟ้าครับ นะครับได้มาแล้วครับอันหนึ่งครับ ผมสิดัดออกเป็น4แสกครับ <laughs> สำหรับอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ต้องใจเย็นๆจักหน่อยครับเนาะ เพื่อความ บ่ให้มันตายครับถ้าเราดัดแรงมันสิตายเนาะครับเนาะ บอกเลยว่ามันสิตาย โอ้ซั่วสิ เลี้ยงซั่วสิปลูกได้มาขนาดนี้ก็ใช้เวลาอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับต้นยอดน้อยๆจั่งซี้นี่ครับผมเอาออกเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันสิเราบ่ต้องการครับผมบ่ต้องการผมต้องการให้มันขึ้นตรง ผมสิจงมันไว้นี่ครับ ตอนนี้เราบ่ทันได้เอาให้มันงามครับตอนนี้เอาให้มันรอดก่อนครับบ่เอาให้มัน ยังบ่สามารถแต่งไอ้ ใบให้มันขึ้นงามได้ครับ ตอนนี้คือเอาให้มันต้นใหญ่ <laughs> อันนี้ก็คลายเครียดได้อยู่ครับแบบมื้อใดเราเฮ็ดงานมาเมื่อยๆครับกลับบ้านมาเบิ่งต้นไม้จั่งซี้ครับ ผมก็เฮ็ดดู๋อยู่ครับ แก้ปัญหาความเครียดของเราครับได้ครับเบิ่งต้นไม้ ห่าลางคนก็ว่ามันสิตายครับแต่ว่าผมดัดมาแล้วครับดัดมาแล้วบ่ตายครับบ่ตาย บอกเลยบ่ตายครับขอแค่บ่ให้ไอ้ ต้นมันหักครับบ่ให้ต้นมันหัก มันต้องประคองให้ยอดตรงนี้มันตรงครับให้มันตรง ดัดตอนน้อยมันสิงามครับดัดตอนน้อยมันสิบ่ตายครับถ้าเราดัดตอนมันใหญ่มันสิแข็งครับ เฮ็ดให้ต้นไม้เราตายได้ครับ <laughs> ตรงนี้ผมต้องการให้มันออกมาฝั่งนี้ดีกว่า โอเค นี่ครับ ออกมาแล้วครับต้นนี้ <sighs> อันนี้ผมขอหน่อยๆนะครับ อันนี้เหลือกิ่งสุดท้ายแล้วครับ กิ่งนี้ก็คือ กิ่งนี้ครับ ลางคนผมคิดว่ากิ่งนี้ผมสิปล่อยมันขึ้นตรง หรือว่าผมสิเอามันออกมาฝั่งนี้ครับ ตรงนี้น่าสิบ่พอครับ จัดไปเลยครับ ค่อยเป็นค่อยๆไปครับ อย่าดัดแฮงครับ เดี๋ยวมันสิหัก สามยอดนี้ต้องเก็บไว้ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมสิดึงตัวนี้ลงมาใส่ตรงนี้ครับ